ค่ะคลิปนี้เรามาชม งานบอนสีหนองบุญมากปี 64 ที่โคราชกันนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่2ของงานแล้วนะคะเป็นวันสุดท้ายเรามาชมบรรยากาศที่งานกันเลยค่ะเรามาก็ใกล้เที่ยงแล้วเนาะตลาดเขาก็กำลังจะเก็บแล้วค่ะเรามาชมบอนสีสวยๆและบรรยากาศวันสุดท้ายกันนะคะ ค่ะ ก็ยังคงมีคนทยอยมาอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นวันสุดท้ายและก็ใกล้จะจบแล้วเนาะเพื่อนใกล้จะจบงานแล้วเรามาเจอบอนสีเห็นไหมคะบอนสีไทยบอนสีสีแดงไทยเป็นกวนอู เงากวนอูฮองเฮาเยอะมากนะคะเยอะมากอันนี้เราก็มาเจอบอนอันนี้เป็นตระกูลไก่นะคะเยอะมากนะคะสำหรับ บอนสี บ้านๆเราก็มี บอนสีอันนี้ก็คือไก่นะคะตระกูลไก่ ค่ะเรามาชมบรรยากาศกันเลยค่ะเราชมไปเรื่อยๆนะคะไม้มงคลก็มีนะคะไม้มงคลก็มีอโกนิมาเราก็มีค่ะแต่เน้นๆไปที่บอนสีจะเยอะมากค่ะเพื่อนๆเยอะมากเลยค่ะอันนี้คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศ วันสุดท้ายแล้วเนาะ <laughs> เรามาก็ใกล้จะเที่ยงแล้วและแล้วเราก็มาเจอโอ้โห บอนสี ถ้าเราเรียกเราก็จะเรียกว่าฮกหลงใช่ไหมคะเห็นแบบนี้เราเรียกฮกหลงแต่ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆเจ้าของเขาก็บอกว่ากระถางนี้เป็นนารายเรืองภพนะคะหรือบางท่านก็เรียก เขาเรียกว่าเรือนราหูแต่เขาได้มาในนามนารายเรืองภพนะคะนารายเรืองภพเจ้าของเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะเขาเป็นบอนประกวดจังหวัดชัยภูมิด้วยกอนี้ใหญ่มากค่ะใหญ่มากใหญ่มากราคา 30,000 นะคะกอนี้เขาว่า เมื่อวันที่แล้วก็ 35,000 แต่วันนี้เขาให้ 30,000 นะคะนี่แต่กอนี้ก็คือฮกหลงนะคะเพื่อนๆกอนี้คือฮกหลงฮกหลงกอนี้ก็กอใหญ่ฮกหลง ดูยังไงมันก็เหมือนกันนะคะ ในกับกระถางเมื่อกี้มันก็เหมือนกันฮกหลงราคา 3,500 ค่ะ แตกต่างกันมากค่ะสำหรับอันนี้คือ 30,000 นะคะเป็นนารายเรืองภพเจ้าของเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะเขาก็บอกว่าเขาได้มาในนามของนารายเรืองภพเขาก็บอกว่าเป็นนารายเรืองภพนะคะอันนี้นะคะดูกอใหญ่มากค่ะใหญ่มากแน่นมากเลยนะคะสำหรับนารายเรืองภพค่ะดูกออยู่ที่กอเขาสิคะนั่น เยอะมากค่ะเยอะมากเยอะเยอะมากจริงๆ เนาะเยอะมากใหญ่มากจริงๆสำหรับนารายเรืองภพนะคะ อันนี้กอนี้ก็เป็นฮกหลงฮกหลงโอ้ย ถ้าเราก็แยกไม่ออกหรอกนะเราบอนแบบนี้เราก็จะเรียกฮกหลงหมดเลย <laughs> นะคะกอนี้ 3,500 ค่ะกอนี้ 3,500 ฮกหลงก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะกอใหญ่มากกอใหญ่มากนะคะฮกหลง เป็นเราก็บอกว่าฮกหลงทั้งหมดเลยเราแยกไม่ออกเราแยกไม่ได้เนาะถ้าเป็นบอนอันนี้เขาก็แยกไปเป็นนารายเรืองพบเป็นเรือนราหูเป็นฮกหลงนะคะ นี่ค่ะ กอแน่นๆแบบนี้นะคะ สุดยอดมากเลยสวยงามมากค่ะสวยงามมากเรามาดูกันต่อค่ะเรามาดูกันต่อเลยเห็นไหมคะเห็นไหมกอเขาของฮกหลงเนาะแน่นเหมือนกันค่ะแน่นเหมือนกัน แน่นเหมือนกันนะคะ อันก็เนาะก็มีบอนบ้านเรา ก็มี บอนบ้านๆเราก็มีอ้าวเราก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะโอ้อันนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะกระถางใหญ่มากสำหรับฮกหลงหรือนารายเรืองพบเนาะ เอาง่ายๆเราเรียกฮกหลงก็แล้วกันมันง่ายดีเรารู้จักในนามของฮกหลงเนาะโอ้โหใหญ่มากพี่น้องเพื่อนๆคะสวยงามมากเลยกอนี้เขาจองแล้วนะคะเขาจองตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขาบอกป้ายมีป้ายจองแล้วนะคะอันนี้เราก็มาพบกับ อันนี้นะคะ สอพินยาสวยๆไปเลยจ้า สอพินยากอใหญ่มากสวยๆไปเลยค่ะสอพินยานะคะบอนไทยหายากค่ะเป็นบอนโบราณนะคะเราจะพบบอนโบราณเยอะมากค่ะเพื่อนๆคะเราจะพบบอนโบราณที่หนองบุญมากนี้เยอะมากบางต้นเราไม่เคยเห็นเลยนะค่ะบางต้นเราไม่เคยเห็นเลยนะคะเป็นบอนแดงไม่ว่าจะเป็นกวนอูเงากวนอูหงยกฮองเฮาเนาะค่ะเนาะเราพบเยอะมากในตลาดนี้นะคะ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดของชาวบ้านที่หมู่บ้านเขาก็ทำแล้วเขาก็ ปลูกกันแล้วเขาก็สะสม พอมีงานเขาก็จะออกมาแบ่งปันแบบนี้นะคะเยอะมากมีตั้งแต่ราคา50 บาทเลยนะคะ หลักสิบก็มีเรามาเจออีกแล้วนะคะอันนี้เรามาเจอไม้สวยนะคะอันนี้คือบอนสวยมากบอนสวยมากแต่เราไม่เจอเจ้าของเขานะคะ <laughs> เจ้าของเขาก็คงจะ ไป ส่องดูเนาะเพราะว่าเขาก็ใกล้จะเก็บตลาดแล้วเนาะเราไม่เจอเจ้าของเรามีแต่คนที่มาชมเหมือนกันเราก็ชมค่ะชมบอนสวยๆอันนี้ก็คือบอนสวยมากนะคะ บอนสวยมากค่ะ อันนี้ บอนมีราคามีชื่อด้วยนะคะบอน ตรงนี้นะคะ เราก็ส่องดูเราก็ไม่กล้าที่จะส่อง ไปโดนของเขานะคะ <laughs> เพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยู่เราก็ส่องดู นี่สวยๆแบบนี้นะคะเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆแบบนี้นะคะ บอนที่เราไม่เคยเห็นเราก็เห็นในงานนี้นะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆสวยจริงๆค่ะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาส่อง ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆเรามาส่องดูราคา 6,000 ขึ้นนะคะ 6,000 8,000 อย่างนี้นะคะราคาเขาสูงนะคะบอนนี้ตั้งแต่4หลัก5หลัก6หลักมีตรงนี้เลยนะคะ <laughs> เราก็ไม่กล้าส่องของเขาเยอะเนาะเพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยู่ก็ไม่รู้ เนาะเห็นไหมคะเราก็จะเจอบอนสวยๆแบบนี้นะคะ สำหรับ ที่ร้านนี้นะคะบอนสวยมากค่ะมีราคาทั้งนั้นเลยนะคะบอนร้านนี้ ค่ะ เราชมบอนสวยๆนะคะ ค่ะ เราก็มาชมบรรยากาศเป็นวันสุดท้ายของงานแล้วนะคะอันนี้ก็คือเสน่ห์จันขาวนะคะเพื่อนๆเราพบเสน่ห์จันขาว1ต้นนะคะพบเงินไหลก็มีนะคะมีทั้งไม้ด่างนะคะอันนี้บอนต้นนี้เป็นบอนเก่านะคะแววมยุราค่ะ อ๋อแก้วกัลยาค่ะขอโทษค่ะเพื่อนๆแก้วกัลยา <laughs> เพราะว่าพบแววมยุราเนาะพบแววมยุรา ก็เลยหลงไปทางแววมยุราแก้วกัลยานะคะแล้วก็นี่เยอะๆเลยค่ะ